ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ พบกันก็มีข่าวดีๆมาอัปเดตให้กับทุกท่านช่วงนี้แน่นอนนะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ซึ่งประกันสังคมมาตรา 33 รอบที่ 2 ที่จะได้นี้นะคะ สามารถเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาได้ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดด้วยกันนะคะ ความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 ให้แก่ผู้ประกันตนและนายจ้าง ในกิจการ 9 หมวดของสำนักงานประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์และการประกาศเคอร์ฟิวของรัฐในพื้นที่สีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัด ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา โดยครม.นะคะกำหนดเงื่อนไขการให้ความช่วยเหลือกลุ่มลูกจ้างที่เป็นแรงงานสัญชาติไทย ที่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ในกิจการ 9 หมวด และจะได้รับความช่วยเหลือเงินจำนวน 2,500 บาทจำนวน 1 เดือน เพิ่มขึ้นจากที่ลูกจ้างจะได้รับตามมาตรการช่วยเหลือเดิมเพียง 2,000 บาทต่อคน เมื่อรวมกับการจ่ายเงินช่วยเหลือเหตุสุดวิสัย มีสิทธิ์ได้เงินทดแทนจากการว่างงาน50%ไม่เกิน 7,500 บาท ไม่เกิน 90 วัน ก็จะทำให้ผู้ประกันตนม.33 สัญชาติไทย จะได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐไม่เกิน 10,000 บาทต่อคนนะคะ ส่วนนายจ้างในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ก็จะได้รับความช่วยเหลือสูงสุดไม่เกินจำนวนลูกจ้าง 200 คน อัตรา 3,000 บาทต่อคนจำนวน 1 เดือน โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะเปิดให้ผู้ประกันตนและนายจ้าง ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์นี้นะคะ สามารถตรวจสอบเช็คสถานะเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 ได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ www.sso.go.th โดยวิธีตรวจสอบสิทธิสำหรับลูกจ้างม.33 ง่ายๆเลยนะคะ ก็เราเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ แล้วเข้าไปที่เมนูตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยา แล้วก็เลือกผู้ประกันตนมาตรา 33 กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ กดค้นหาเลยนะคะ ระบบก็จะแสดงผลว่าท่านได้หรือไม่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไข การเยียวยาในจ้างและผู้ประกันตนในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัดใน 9 ประเภทกิจการหรือไม่ ส่วนสำหรับนายจ้างนะคะก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม เข้าไปที่เมนูตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาสำหรับนายจ้างนะคะแล้วก็กรอกเลขที่บัญชีนายจ้างกรอกลำดับที่สาขาและกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพกดค้นหานะคะระบบก็แสดงผลว่าท่านได้หรือไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ อัปเดตล่าสุดเพิ่มเติมอีกนะคะสำนักงานประกันสังคมก็จะเตรียมเสนอในที่ประชุมครม.ในวันที่ 7 กันยายน 64 นะคะเพื่อที่จะอนุมัติงบประมาณ 15 เพื่อที่จะอนุมัติงบประมาณ 15,000 ล้านบาทเพื่อจ่ายเงินเยียวยารอบ 2 ให้ผู้ประกันตนและนายจ้างในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัดเพิ่มเติมให้อีกคนละ 2,500 บาท โดยผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 รอบ 2 นะคะก็จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม นายจ้างนะคะที่เป็นประกันสังคมมาตรา 33 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มด้วยเช่นเดียวกัน รวมงบจ่ายเงินเยียวยาในจ้างผู้ประกันตนนะคะประมาณ 15,000 ล้านบาท ค่ะซึ่งคาดว่านะคะหลังจากที่ประชุมครม.ในวันที่ 7 กันยายน 64 นะคะเดือนตุลาคม 64 ก็จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยารอบ 2 ให้กับผู้ประกันตนแล้วนะคะแต่ส่วนวันที่เท่าไหร่นะก็ต้องรอติดตามกันเดี๋ยว Mommy Tee News นะคะจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังก่อนใครเลยนะคะ ค่ะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ